อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผม ซัลวิโอ ต.แย้มสวนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ต.แย้มสวน
ที่เดิมเลย มีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมตอนนี้
มีพี่ๆในค่าย
เพื่อนๆในค่ายเชื่อนเนาะ ตอนนี้ซีโออายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ สิบหกปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณห้าสิบหกได้
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่อง
วันนี้ซีโอมาเจอเนี่ย เนรมิต
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ก็ดูมา
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยเข่าเดิน
ว่าอ่า วันนี้มาเจอเนรมิตวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์เรา
อ่า มีอะไรค่อยแก้ไขวุฒิเข้าไปทีเนาะ ล่าสุดเราต่อยไหนมา
ไปต่อยทุกปาก
วันนั้นต่อยกับ
ไปฝรั่งซับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนน
เวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกวันนี้ต่อยร้อยสิบห้าเนาะ
ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
อาจจะมาพอดีครับ
มาสบายเลย
อืม
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะ
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
สามโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
อีสิบปลายข้างได้
คนจังคนสคนประเทศ
ฝรั่งเศสครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
วันนี้ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
วัน ขอให้โชคดีลองครับ